สวัสดีค่ะ วันนี้พาเฟรดไป ใช่ เฟรดบอกว่าเมื่อคืนฝนตก นี่ค่ะ ดูเดินไปแล้ววันนี้ออกมา เฟรดอยากไปเดินหาด เดินมาร้าน
ประกันน่ะ ได้คืนแค่2,000แต่ว่าถ้าเฮ็ดประกันมันบ่เท่าไหร่
เดินไปแล้วนุ่น ไปหาด เดินไปที่หาดแล้ว เฟรดเดินมาก็มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าแฟมิลี่มาร์ท ตรงหาดนู่นหาด เขาก็กำลังทำท่อระบายน้ำนู่นก็มีกั้นถนนด้วย แต่ตอนนี้เขามีแบบเส้นทางไปวันเวแล้ว นู่นหาดทะเล เฟรดก็นั่งอยู่นี่ นั่งดู ยังไม่มีใครออกมา นี่หน้าคอนโดเราจ้า คอนโดริมหาดจอมเทียนจ้า รถสองแถว นั่งรถสองแถวไปนู่นเขาเปลี่ยนเส้นทางแล้วทำถนนด้วย เฟรดมานั่งรอตรงซอยเวลคัมค่ะ ซอยเวลคัมอยู่ตรงนี้ นี่ก็หาด หาดหน้าซอยเวลคัมจ้าเฟรดนั่งรถสองแถวมาถึงก็เดินเข้าไปดูข้างในแล้วมานั่งพัก พาเฟรดเดินกลับเสร็จแล้วเฟรดก็มานั่งตรงนี้ใต้ต้นไทรค่ะ นี่ค่ะใต้ต้นไทรมีร้านอาหาร นี่ก็มีทะเลเนี่ยใต้ต้นไทรนี่ค่ะ ตรงซอยแกรนนั่นซอยแกรน ซอยแกรนทางโน้นเขากำลังทำนี่ค่ะพาเฟรดมานั่งพักก่อน ได้เสื้อได้กางเกงอาบน้ำว่ายน้ำเดินผ่านร้าน โอ้ ร้านอาหารชื่อดังที่อยู่ตรงไทยพาณิชย์หาดจอมเทียนน่ะ ที่คนนิยมมากินเยอะมากเลยค่ะ นี่เมนู
เดี๋ยวก็รัดเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็รัดเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เลยอยู่รถ
คนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เดินมาถึงแล้วจ้า นี่ค่ะ มาถึงตึก A3 แล้วค่ะ นี่มาถึงแล้ว ไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ รอเจอคลิปหน้า สวัสดีค่ะ